บอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนไม่อวยถ้ารู้ว่าเสียบวยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อนละไฮโซกว่าใคร ไฮโซ ไฮโซ ของใช้ทุกอย่างแม้กระทั่งชามข้าวนะใบตั้งหมื่นเก้าช้อนกินข้าวหมื่นหก รองเท้าแสนสี่แถมหวีหมื่นแปด แว่นกันแดดในอีกแปดหมื่นสี่พันหกถ้าใช้ของถูกนะอู้มันจูบหน้าอก เดี๋ยวไม่โกหกเดี๋ยวไม่ได้หมอไม่ใช่ให้สอนะให้สอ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 
โอ้ เกินบทแล้วอีดอกเกินบทแล้ว
อยู่ที่นี่เรียกฉันว่ามาดามนะ เรียกฉันว่ามาดามนะ
อยากฟังสโลแกนกูไหมแรดอย่างสงบตบเมื่อจำเป็น
เลือดอะไรคะสงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
ตอแหลอย่างเยือกเย็นเพราะกูเป็นไฮโซ
ไฮโซ ไฮโซ บอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนไม่อวยถ้ารู้ว่าเสียบวยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อนละไฮโซกว่าใคร ไฮโซ ไฮโซ พระไม่ทานเดินผ่านก็ตัวทองส้มฐานกูดองของโปรดแดนชอบไม่ได้ดูหมิ่นนะมันอยากกินแล้วลิ้นป่วยมาพูดถึงความสวยแป้งพับตลับละแสนแป้งพับตลั บละแสนแป้งพับตลับละแสนลิปติกที่ใช้นะซื้อที่ไหนรู้ป่ะรู้ป่ะฝรั่งเศสเชียวนะแท่งละหมื่นรู้หรอไม่ใช่ไฮโซเด้อไฮโซ ไฮโซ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  บอกให้รู้เขาไม่ใช่หมูในอูถ้ารู้เสียรู้เขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อละไฮโซกว่าใคร ไฮโซ ไฮโซ